ที่ใครต้องการ แต่จะทำอย่างไรล่ะ ในเมื่อสิ่งเหล่านี้เรื่องปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมที่ออกมาน้ำเสียที่เกิดขึ้นต้องทำยังไงก่อนถึงจะปล่อยออกได้ ต้องบำบัด นะครับการที่มีน้ำเสียเกิดขึ้น แล้วไปบำบัดเสียค่าใช้จ่ายไหม เสียค่าใช้จ่าย น้ำเสียที่ทิ้งไปเกิดจากอะไร เกิดจากน้ำที่เราซื้อมา การที่มีน้ำเสียมากแสดงถึงอะไร ต้นทุนค่าน้ำก็สูง แล้วยิ่งมีน้ำเสียมากด้วยก็ทำให้ค่าบำบัดสูงด้วย นะครับมีทางเลือกอยู่2ทางให้ท่านเลือก นะครับถ้าท่านพูดเรื่องน้ำแล้วกันเอายกตัวอย่างเรื่องน้ำถ้าท่านมีปัญหาเรื่องน้ำเสีย นะครับท่านจะเลือกทางไหนนะครับทางหนึ่งปัจจุบันนี้ถ้ามีปัญหาเรื่องน้ำเสียเราจะ สร้างระบบบำบัด เพื่อบำบัดน้ำให้ได้มาตรฐานตาม กฎหมายแล้วก็ปล่อยทิ้งไป นี่คือทางเลือกกอไก่แล้วกัน นะครับทุกคนลองคิดดูว่านี่คือทิศทางใช่ไหมมีปัญหาเรื่องน้ำเสีย เราจะสร้างระบบบำบัดน้ำเสียแล้วก็บำบัดให้ถูกต้องแล้วปล่อยทิ้งไป นะครับมีปัญหาเรื่องน้ำเสีย เราจะคิดใหม่ นะครับกอไก่แบบบำบัดขอไข่คิดใหม่เราจะมาวิเคราะห์กันว่า น้ำเสียที่มีปัญหานี้เช่นคุณภาพน้ำเสียแย่มากปริมาณสูงมาก เราจะคิดใหม่โดยไปศึกษาถึงเหตุ ว่าน้ำเสียที่มีคุณภาพแย่นี้มาจากไหน หรือว่าน้ำเสียที่มีปริมาณมากนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ไปศึกษาก่อน นะอาจจะเกิดจากอะไรเกิดจากพนักงานของเรานะครับ มีวิธีการปฏิบัติงานที่ไม่ถูกต้อง นะครับปล่อยให้สารเคมีรั่วไหลหล่นลงมาในน้ำเสียตลอด หรือว่าการที่เราไม่ดูแลสภาพโรงงานทำให้สภาพโรงงานเรามีสิ่งสกปรกมากมาย และเราต้องมีการล้างทำความสะอาดโรงงาน บ่อยๆหรือทุกวัน นะสิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดน้ำเสียใช่ไหม นะครับท่านคิดว่าท่านจะเลือกวิธีไหนกอไก่หรือขอไข่ คำตอบคือ ต้องขอไข่ไปแล้วเพราะอะไรเพราะการที่ท่านไปศึกษาว่าน้ำเสียมีคุณภาพแย่อย่างไร เมื่อท่านได้ศึกษาแล้วใช่ไหม การที่น้ำเสียมีคุณภาพแย่เนื่องจากมีสารเคมีหกรั่วไหล ถ้าท่านไปลดการหกรั่วไหลน้ำเสียมีคุณภาพดีขึ้นไหมดีขึ้น สารเคมีที่หกรั่วไหลน้อยลงไหม น้อยลงเงินที่สูญเสียซื้อสารเคมีไปน้อยลงไหม น้อยลงนี่คือทิศทาง ใช่ไหมการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อม การเรื่องดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายจะไปคู่กันโดยใช้แนวคิดนี้ นะครับต้องไปแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุ ค่าใช้จ่ายที่จะลดลงได้ก็ต้องไปแก้ไขที่ต้นเหตุเหมือนกัน นะครับเดี๋ยวนั้น CT เรามาดูกันว่า CT จริงๆมีความหมายอย่างไรนะครับ CT มีความหมายนะครับจริงๆเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อน CT นะครับถ้าเราพูดกันก็มีหลายคำนะครับ Cleaner Technology CT Cleaner Production นะครับการผลิตที่สะอาด Pollution Prevention การป้องกันมลพิษ แล้วก็ WM Waste Minimization นะครับการลดของเสียน้อยที่สุดทั้งหมดนี้ นะครับเรียกชื่อหลายๆชื่อซึ่งแตกต่างกันแต่โดย นัยยะแล้วมีความหมายเหมือนกันนะครับซึ่งแปลเป็นไทยนะครับผมกล่าวไปแล้วจริงๆว่าเทคโนโลยีสะอาดกว่านะครับแต่คำว่ากว่านี่ตัดทิ้งไป นะครับ CT Cleaner เทคโนโลยีแปลเป็นไทยว่าเทคโนโลยีสะอาดหมายถึงอะไร จริงๆแล้ว CT จริงๆเป็นแนวคิดนะครับก็คือการพัฒนา เปลี่ยนแปลงปรับปรุง ขีดเส้นใต้นะครับ2เส้นเลยคำว่าอย่างต่อเนื่องใช่ไหมเป็นลักษณะของการเปรียบเทียบคุณต้องทำ นะอย่างต่อเนื่องเพื่ออะไรเพื่อให้มันดีขึ้นนะครับ สะอาดขึ้นมลพิษน้อยลง นะการพัฒนาเปลี่ยนแปลงปรับปรุงอย่างต่อเนื่องของอะไรล่ะกระบวนการผลิตก็ได้การบริการก็ได้นะครับไม่ว่าคุณจะทำในโรงงานอุตสาหกรรมออฟฟิศสำนักงานโรงเรียนอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวอื่นๆมีมากมาย นะครับโดยมีแนวโน้มที่เราจะทำให้นะครับก่อให้เกิดผลกระทบหรือความเสี่ยงต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด นะครับดีไม่ดีนะพัฒนาเปลี่ยนแปลงปรับปรุงอย่างต่อเนื่องของกระบวนการผลิตหรือการบริการโดยก่อให้เกิดผลกระทบหรือความเสี่ยงต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด นะถ้าทำในลักษณะนี้สิ่งแวดล้อมเป็นไง สิ่งแวดล้อมดีขึ้นนะครับสภาพแวดล้อมโรงงานดีขึ้นชุมชนที่อยู่ล้อมๆโรงงานดีขึ้นต้นทุนคุณลดลงไหมต้นทุนคุณลดลง นะครับเพราะแนวโน้มในการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมจะต้องเข้าไปแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุเป็นหลักแล้วโดยใช้แนวคิด CT นี้ นะครับซึ่งถ้าอ่านแล้วอาจจะดูแล้วเข้าใจยาก นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับจากความหมายเมื่อกี้เราแปลงเป็นแนวคิดใหญ่ๆได้3ข้อ นะครับข้อที่1เราบอกว่าอะไรก็ตามที่เราทำเพื่อการป้องกันหรือลดการเกิดมลพิษและของเสีย นั่นแหละ คุณได้ทำ CT แล้ว ทุกคนอาจจะคิดว่าจริงๆแล้ว CT ไม่ไกลตัวแล้วนะครับอะไรก็ตามที่เราทำเพื่อการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ เราก็ได้ทำ CT อยู่แล้ว นะครับอะไรก็ตามที่เราทำเพื่อลดอันตรายและความเสี่ยงต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อม เราก็ได้ทำ CT อยู่แล้ว นะครับแปลงจากความหมายเป็นแนวคิด3ข้อซึ่งอาจจะทำให้เข้าใจง่ายขึ้น นะครับ งั้นทุกคนลองนึกดูท่านได้ทำ CT กันมาบ้างหรือยัง คิดว่าทำมาบ้างแล้วนะครับไม่ว่าข้อใดหรือข้อหนึ่ง แต่นะครับแต่หัวใจหลักของ CT คืออะไร นะครับหัวใจหลักของ CT ก็คือ CT เป็นการลดมลพิษที่ อันนี้ต้อง ขีดเส้นใต้5เส้นเลยนะครับเราเน้นไปที่แหล่งกำเนิดของปัญหา นะครับเราจะไม่แก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุต่อไป เราต้องเข้าไปหาแหล่งกำเนิดของปัญหาที่แท้จริง นะครับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นการใช้ทรัพยากรสิ้นเปลืองการที่มีต้นทุนสูงการที่มลพิษเช่นอากาศเสียการที่มีกลิ่น นะครับเกิดจากอะไรตำแหน่งไหน นะสาเหตุอะไรต้องไปลดมลพิษที่แหล่งกำเนิด นะครับแนวโน้มของการลดมลพิษที่ปลายเหตุเราไม่ทำแล้วนะครับ ไม่ได้ยินไหมฮะ นะครับซึ่งจริงแล้ว CT ก็เป็น นะครับการรักษาสิ่งแวดล้อมและลดค่าใช้จ่ายในการผลิตไปพร้อมๆกัน นะครับย้ำนะครับ CT เป็นการลดมลพิษลดค่าใช้จ่ายลดต้นทุนที่ แหล่งกำเนิด นะครับ จริงๆแล้วไม่ทราบว่าท่านได้มี pre-test หรือเปล่า แจกไปหรือยัง ทำไปแล้วใช่ไหม ส่งหรือยัง ยังไม่ได้ส่งใช่ไหม อะไรนะ แต่ไม่เป็นไรนะ จะทำเลยไหม อะไรฮะ ทำตอนเบรกแต่ไม่เป็นไรถือว่า pre-test พร้อมบรรยายไปนิดหน่อย นะครับแต่ช่วงหลังคงไม่ได้บรรยายเดี๋ยวลองดูกันนะครับ เอาล่ะถามว่านี่เราย้ำอีกครั้งหนึ่งทำไมถึงควรใช้ CT นะครับวัตถุดิบการจัดการกระบวนการผลิตนะครับเราอยากได้ผลิตภัณฑ์แต่สิ่งที่ตามมาเสมอคือ ของเสีย ตราบใดก็ตามเทคโนโลยีเราไม่ใช่ Clean Technology คือเทคโนโลยีที่ไม่มีมลพิษ เทคโนโลยีนั้นก็จะต้องมีของเสียเกิดขึ้นเสมอ เมื่อเกิดขึ้นเราจะทำอย่างไรล่ะ นะวิธีการดั้งเดิมก็คือบำบัดที่ปลายท่อ นะครับจะเอาไหม คำตอบคือไม่เอาแล้ว เราต้องก้าวเข้าไปสู่การลดมลพิษที่แหล่งกำเนิด นะครับซึ่งอันนี้มีวิธีการอย่างไรเดี๋ยววันนี้เราคงได้รับฟังกันนะครับ ถามว่าทำ CT แล้วได้อะไร นะครับมีคนพูดว่าทำ CT แล้วไม่ได้อะไร นะครับถ้าได้ยินประโยคนี้เราต้องตอบว่าถ้าเขาทำ CT แล้วไม่ได้อะไรคำตอบคืออะไร เขาอาจทำไม่ถูก โอเคไหม ทำไม่ถูก นะครับหรืออาจจะทำอะไร ทำไม่สำเร็จ นะครับจริงๆก็มี จริงๆเรามีอีกแผ่นหนึ่งนะครับแจกให้หรือยังเอ่ย ยังไม่ได้แจกนะครับเดี๋ยวเราค่อยทำก็ได้เราอยากจะดูว่าเนี่ยคำว่าทำแล้ว CT ไม่สำเร็จ ท่านคิดว่าอะไรคือปัจจัยของความสำเร็จในการทำ โอเคไหมอยากจะให้ท่านลองจากประสบการณ์ท่านเองนะครับเผื่อจะเป็นเรียกว่าอะไรเป็นพื้นฐานเล็กๆนะครับให้ท่าน ได้กลับไปเวลาท่านจะกลับไปดำเนินการในโรงงานของท่านหรือในที่ต่างๆก็แล้วแต่ ท่านจะได้คิดเลยว่าจริงๆแล้วการจะดำเนินการให้สำเร็จนี้คงไม่ใช่ เรียกว่าอะไรจากสาเหตุใดสาเหตุหนึ่งนะครับมันคงมีหลายปัจจัยแล้วท่านจะเรียงลำดับปัจจัยนั้นอย่างไรนะครับ แต่ถ้าเมื่อทำจริงทำถูกต้องและทำสำเร็จท่านได้ประโยชน์2ข้อแน่นอนคือ เชิงธุรกิจ นะครับสามารถคำนวณได้แน่นอนว่ากำไรเพิ่มขึ้นค่าใช้จ่ายลดลงเท่าไหร่ นะครับเรื่อง2ก็คือเรื่องของ นะครับสิ่งแวดล้อมนะครับสามารถคำนวณได้แน่นอนนะครับว่าสิ่งแวดล้อมนะครับน้ำเสียที่ปล่อยลง ออกจากโรงงาน น้อยลงเท่าไหร่คุณภาพน้ำเสียที่ปล่อยนะครับ นะครับดีขึ้นอย่างไรหรือว่าอากาศเสียหรือการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์หรืออื่นๆ นะครับท่านจะได้2สิ่งนี้คู่กันไปแน่นอนเพราะการแก้ปัญหาเราแก้ปัญหาที่ แหล่งกำเนิดไปแล้ว ของเสียเกิดน้อยลงต้องใช้วัตถุดิบน้อยลง หรือว่าถ้าใช้วัตถุดิบเท่าเดิมต้องได้ ผลิตภัณฑ์ต้องมากขึ้น นั่นก็มันเป็นสมการกันอยู่แล้วนะครับ เอาล่ะ นะครับเดี๋ยวผมขอย้อนไปนะครับทดสอบท่านนิดนึง นะครับว่า จริงๆแล้วที่เมื่อกี้พูดมาทั้งหมด นะถ้าท่าน นะครับถ้าท่าน เข้าใจท่านจะต้องตอบ7ข้อนี้ได้ นะครับว่าจริงๆแล้วในความคิดของท่านถามว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องอุตสาหกรรมไหมใช่ ถามว่าประยุกต์ใช้ที่บ้านได้ไหมได้นะครับประยุกต์ใช้จริงๆ CT มีการทำ เล่านอกเรื่องนิดนึงนะ CT มีการทำตั้งแต่อุตสาหกรรม โรงเรียน โรงพยาบาลเทศบาลอุตสาหกรรมท่องเที่ยว eco ใช่ไหม eco ใช่ไหมทุกอย่างแล้วนะครับแล้วก็มีโครงการที่ดีมากเลยนะครับถามว่าการทำ CT ที่ดีที่สุดคือใคร นะครับคำตอบคือคนโอเคไหมการจะเปลี่ยนคนเปลี่ยนยากไหม คำตอบคือเปลี่ยนยาก นะครับเมื่อท่านได้มีการเรียนรู้หรือพฤติกรรมเก่าๆซ้ำๆนานๆในสิ่งที่ไม่ถูก ท่านอาจจะคุ้นเคยไป ดังนั้นมีความคิดที่ว่าเราจะปลูกฝัง CT หรือความคิดลักษณะนี้ ให้กับคน รุ่นใหม่ นะครับมีโครงการทำ CT กับโรงเรียนนะครับบางโรงเรียนที่เข้าเคยร่วมโครงการจะมีโครงการ CT เพื่อไปปลูกฝังนักเรียนระดับ นะครับมัธยม นะครับให้มีความรู้ CT และหวังว่าคนเหล่านั้นจะเป็นคนที่เข้าไปในโรงงานอุตสาหกรรม นะครับมีความคิดเหล่านี้แล้วก็จะไปถ่ายทอดความคิดเหล่านี้แล้วก็พัฒนาอุตสาหกรรมอย่างยั่งยืนต่อไป นะครับก็คือมีการทำ CT ในโรงเรียนไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถึงบอกว่า CT จริงๆแล้วสามารถนำไปใช้ได้ เอาล่ะ กลับมาคุยกันเรื่อง7ข้อนี้ ถ้าถามว่าใช่หรือไม่ นะครับทุกท่านลองอ่านไปเลยจะเรียกให้ตอบดีไหม ดีไหมฮะ เอาคนหน้าก่อนดีไหม7คนพอดี เอาไหมฮะแต่ไม่เป็นไรฮะ ทุกคนเริ่มหวั่นใจ นะครับเอาล่ะคุยกันแล้วกันอันที่หนึ่งนะครับจัดทำป้ายบอกวันซื้อและวันผลิตสินค้าและสารเคมีถือว่าเป็นการทำ CT ไหมครับ เป็นไหม เป็นไหมครับ เป็นนะครับเป็นเพราะอะไรทราบไหมครับ ทราบเพราะอะไรยังไม่เป็นไรนะแต่เป็นอันนั้นเอาเป็น อันที่สองจัดทำวิธีการใช้เครื่องมืออุปกรณ์เป็น CT ไหม เป็นไหม เป็น อันที่สามถอดปลั๊กไฟออกทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานเป็นไหม เป็น อันที่สี่ซื้ออุปกรณ์ประสิทธิภาพสูงเป็นไหม เป็น อันที่ห้าใช้หัวฉีดน้ำแรงดันสูงในการทำความสะอาดอุปกรณ์ เป็นไหม เป็นอันที่หกทำการแยกขยะในโรงงานเป็นไหม เป็นอันที่เจ็ดเลือกซื้อวัตถุดิบที่มีความสะอาดมากขึ้นเป็นไหม เป็นไม่มีใครตอบไม่เป็นเลยเหรอ เป็นหมดเลย นะแสดงว่ามีเหตุผลใช่ไหมของคำว่าเป็นอยู่ข้างหลัง นะครับเหตุผลนั้นคืออะไรนะครับ เดี๋ยว เหมือนเอาง่ายๆอย่างเช่นเราซื้อนม ในห้างสรรพสินค้าใช่ไหมเขาเขียนป้ายจะเอานมนะมีวันหมดอายุไหม ห้างสรรพสินค้าจะวางนมไว้ที่ไหน ไว้ด้านไหน ด้านหน้าใช่ไหม นะเราเป็นไงเรารู้แล้วใช่ไหมเรามีความรู้แล้วเราต้องหยิบด้านไหน ด้านหลัง เป็นอย่างนี้เห็นไหมผู้มีความรู้เป็นปัญหาของสังคม เห็นไหมผู้เป็นนี่เห็นไหมกลายเป็นว่าผู้มีความรู้เป็นปัญหาของสังคมนะเพราะเขาวางไว้อยู่แล้วใช่ไหมหมดอายุก่อนเขาจะวางด้านหน้า แต่เราก็ดันรู้อีกว่าหมดอายุก่อนอยู่ด้านหน้าเราก็จะหยิบด้านหลัง ใช่ไหมนี่เห็นไหมนี่จริงๆแล้วเพราะฉะนั้นเขาต้องมีกลไกในการแก้ไข นะครับซึ่งก็หลายลักษณะนะครับเดี๋ยวไว้มีโอกาสคงได้คุยกันเขามีวิธีการแก้ไขอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นบริษัทห้างร้านต่างเขารู้อยู่แล้วว่าคนจะหยิบด้านหลัง เขาต้องคิดว่าเขาจะแก้ไขอย่างไรนะครับ เอาล่ะอย่างเช่นวิธีการใช้เครื่องมืออุปกรณ์ทำไมถึงบอกเป็น CT แน่นอน ปัจจุบันนี้นะครับมีข้อมูลเลยกระดาษที่สูญเสียเยอะที่สุด อยู่ที่ไหนไหมฮะ อยู่ที่เครื่องถ่ายเอกสารกับเครื่องปรินเตอร์ นะครับสาเหตุจากการที่ถ่ายเอกสารผิด นะครับปรินเตอร์ปริ้นผิด นะครับวางจัดกระดาษไม่ถูกหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะฉะนั้นถึงบอกต้องเขียนไว้ชัดเจนเลยถ้าคนใช้ไม่ใช่คนเดิมนะครับคนใช้เป็นคนใหม่เดินเข้ามาปั๊บเลือกหน้าผิดจะเลือกขนาดผิดอะไรก็แล้วแต่ ถอดปลั๊กไฟออกทุกครั้งอันนี้ชัดเจน นะครับเพราะการที่เราเสียบปลั๊กไฟไว้เป็นไงฮะมีไฟกระแสก็วิ่งไปยังเครื่องจักรเครื่องมือเสมอ เราถอดปลั๊กไฟมันก็ไม่มี นะครับอันนี้ซื้ออุปกรณ์ประสิทธิภาพสูงแน่นอนประสิทธิภาพอย่างแอร์ปัจจุบันนี้เราไปหาแอร์เบอร์ 4ไม่มี นะครับเพราะเขาทำให้ประสิทธิภาพสูงให้แล้วเพราะเขาประหยัดพลังงานหัวฉีดน้ำแรงดันสูงเพราะอะไร เพราะใช้น้ำน้อย นะครับแม้จะใช้ไฟเพิ่มขึ้นแต่การใช้น้ำน้อยนี้เวลาก็เร็วขึ้นด้วยอย่างที่บอกเวลาน้อยปั๊บ เป็นยังไงฮะก็จะต้องประหยัดอยู่แล้ว เพราะอะไรหลักการคือน้ำมาเองไม่ได้นะครับน้ำเดินทางมาเองไม่ได้การใช้น้ำเยอะก็ต้องใช้ไฟเยอะอยู่ดีถ้าคุณใช้ไม่ใช่ใช้หัวฉีดแรงดันสูง นะครับจึงบอกมันก็เป็น logic กัน คัดแยกขยะถามว่าทำไมเป็นการทำ CT ล่ะ เพราะสามารถคัดแยกขยะที่ เอาไปย่อยสลายได้อาจจะไปทำปุ๋ย นะครับคัดแยกสลายที่ย่อยขยะที่สามารถเอาไปรีไซเคิลได้คุณไปขายได้เงินมานะครับแล้วก็ขยะที่ ทิ้งให้สำนักงานน้อยลงนะครับคุณก็อาจจะเสียค่าบำบัดจัดการน้อยลง นะครับจริงๆมีคนรวยจากขยะแล้วท่านคงได้ยินข่าวบ้างแล้วนะครับมีบริษัทที่ทำการแยกขยะนี่เป็นเศรษฐีเลย นะครับก็แยกขยะ ซื้อวัตถุดิบที่มีความสะอาดมากขึ้นถามว่าถูกไหม นะครับอันนี้เป็นแนวคิด นะครับในอดีตนะครับพูดไปเลยว่าในอดีตเวลาเราเลือก process เราจะเลือกว่า process อันไหนผลิตได้อาจจะผลิตได้มีประสิทธิภาพ 85% นะครับอีกยี่ห้อหนึ่งมีประสิทธิภาพ 90% แต่ราคาถูกกันเยอะ เราจะเลือกอันไหน เราจะเลือกไม่เป็นไรเนี่ย 85% ก็ได้แต่ราคาถูกกันเยอะ ซึ่งจริงๆแล้วแนวโน้มการคิดลักษณะนี้มันผิดหลัก นะเพราะจริงๆแล้วเราต้องคิดเขาเรียกว่า environmental cost ด้วย ค่าใช้จ่ายด้านสิ่งแวดล้อม คุณต้องคิดบวกไปถึงถ้าคุณประสิทธิภาพหายไป 5% นี้ก่อให้เกิดมลพิษอะไรบ้าง ถ้าก่อให้เกิดน้ำ คุณต้องสร้างระบบบำบัดน้ำเสียใช่ไหม คุณต้องจ่ายค่าบำบัดใช่ไหม คุณต้องจ่ายค่าขนทิ้งกากใช่ไหม สิ่งเหล่านี้ต้องบวกเข้าไปด้วยทั้งวงจรนะครับการเลือก process สมัยใหม่จะไม่คิดเฉพาะ process ในกระบวนการผลิตต้องคิดสิ่งที่ออกมาด้วยว่ามี waste ขนาดไหนและ waste นี้จะมีค่าใช้จ่ายบำบัดจัดการอย่างไร นะเมื่อบวกกันแล้วได้อันไหนถูกที่สุดค่อยเลือกสิ่งนั้นนะครับคงไม่ใช่เลือกที่เฉพาะประสิทธิภาพอย่างเดียวนะครับ เอาละอันนี้ก็กลับมานะครับ ถึงนี้แล้วเมื่อเราเข้าใจ CT แล้วเราจะ ทำอะไรได้ล่ะการทำ CT อันนี้พูดแบบ เรียกว่าอะไรพูดแบบ ง่ายๆก่อนนะครับการทำ CT ไม่ยากเลย นะครับเรื่องแรกก็คืออย่างที่บอกไง ก็คือเราต้องหาแหล่งกำเนิดของการสูญเสียให้ได้ นะครับเราหาแหล่งกำเนิดของการสูญเสียได้ทุกคนลองนึกดูในโรงงานของเราเองหรือในบ้านก็ได้ ในบ้านของเรา นะครับในโรงเรียนของเราเทศบาลโรงพยาบาล นะครับการสูญเสียที่ว่านั้นอยู่ตรงไหนมากที่สุด นะครับถ้าพูดถึงเรื่องไฟ ส่วนที่จะกินไฟมากที่สุดคือ เครื่องปรับอากาศนะครับอันนี้คือมาตรฐานเลย เพราะฉะนั้นแนวโน้มของการประหยัดพลังงานต้องไปวิ่งไปสู่การดูแลเรื่องเครื่องปรับอากาศ นะครับหลอดไฟกินไฟสู้เครื่องปรับอากาศไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเราบอกว่าถ้าจะประหยัดไฟใช่ไหมเราก็ต้องดูไปที่แหล่งกำเนิดการสูญเสียที่เยอะที่สุดก็คือต้องเป็นเครื่องปรับอากาศ นะครับเราก็ต้องมาวิเคราะห์สาเหตุกันต่อไปว่าสาเหตุอะไรทำให้เราใช้เครื่องปรับอากาศเยอะหรือเครื่องปรับอากาศนี้กินไฟ เป็นเพราะเราไม่ได้บำรุงรักษาใช่ไหมทุกๆ3เดือน6เดือน เป็นเพราะว่าเราไม่มีระบบการจัดการที่ดีใช่ไหมเช่น ช่วงเที่ยงก็ปิด หรือว่าปิดก่อนเลิกงาน15นาทีซึ่งอันนี้หลายๆโรงงานก็ไปพัฒนาวิธีการดำเนินการของโรงงานเอง นะเปิดก่อน15นาทีเท่านั้น แล้วก็ปิดก่อนปิดเลิก ก่อนเลิกงาน15นาทีอะไรกันหรือปิดก่อนเลิกงานตอนเที่ยง15นาทีอันในลักษณะนี้ก็ประหยัดนะครับมุ่งไปสู่การประหยัดทั้งนั้น นะครับแต่ทั้งหมดนี้ขึ้นกับการระดมสมองของหน่วยงานของท่านเองว่าท่านจะมีวิธีการจัดการอย่างไรนะครับ เมื่อทราบถึงสาเหตุแล้วเราก็มาหาทางแก้ไขกันนะครับอย่างที่บอกไปแล้วอาจจะมีมาตรการการเปิดปิดแอร์ นะครับหรือมาตรการการเปิดปิดไฟ นะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็มาพูดคุยกันนะครับในทีมงานแล้วก็ออกมาเป็นมาตรการเพื่อแก้ไขต่อไป นะครับอย่างเช่นเราบอกปรับเปลี่ยนปรับปรุงวัตถุดิบดีขึ้นใช่ไหม นะเทคโนโลยีอุปกรณ์ให้ทันสมัยมากขึ้นใช่ไหม นะครับวิธีการจัดการที่ดีมากขึ้นวิธีปฏิบัติงานมากขึ้นอบรมคนให้มีความรู้มากขึ้น สิ่งเหล่านี้นะครับก็เป็นแนวคิด CT ทั้งนั้นเลยนะครับ เอาล่ะเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วนะครับถ้าหาก จะแก้ไขปัญหา CT เราแยกเป็นเรื่องๆให้ชัดเจน นะเราจะแบ่งเป็น5เรื่องใหญ่ๆนะครับ5เรื่องใหญ่ๆนะครับที่จะทำให้การเปลี่ยนแปลงได้ นะครับในโรงงานของเราหรือในกิจกรรมของเราอันที่1วัตถุดิบ นะครับการเปลี่ยนแปลงวัตถุดิบจะทำให้ ปัญหาลดน้อยลงใช่ไหม นะทุกท่านต้องเริ่มไปคิด หรือว่าการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีอุปกรณ์เช่นเครื่องจักรเก่าเราซื้อเครื่องจักรมาเบอร์ มือสองมาแล้วมี